วันนี้เราอยู่ที่โรงแรม The Saint Regis กรุงเทพนะครับ วันนี้นี่เป็นคูปองรับประทานอาหารบุฟเฟ่ dinner นะครับ ที่ห้องอาหาร Viu นะครับ ก็เราจะเห็นบรรยากาศของสนามกอล์ฟด้านล่างนะครับ เป็น sport club นะ แล้วอาหารวันนี้ก็จะมี lobster ให้คนละหนึ่งตัวนะครับ มีฟัวกรา มีโอ้เยอะแยะเลยหลายอย่างมีทั้งแกะ มีคือเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ย ถ้าธรรมดาเนี่ยมาทานนะครับ อันนี้เป็นคูปองสองหัวนะ มากินสองคน ปกติแล้วคนหนึ่งเนี่ยราคาจะอยู่ สองพันสามร้อย บวกบวกนะครับ สองคนก็ประมาณ สี่พันหกร้อย บวกบวกนะครับ ก็คือตีว่าประมาณ ห้าพัน บาทแล้วกันต่อคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าอาหารมีอะไรน่ารับประทานบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องอาหาร Viu นะครับ ซึ่งเราออกไปด้านนอกนู้นได้ ก็จะมีประตูเลื่อนออกไปนะครับ ก็สามารถออกไปดูวิวด้านนอกได้ที่เมื่อสักครู่ไปยืนถ่ายตอนเริ่มต้นนะครับ ไปกิน lobster นะหนึ่งบัตรเนี่ยจะได้ครึ่งตัว คนหนึ่งจะได้สองใบนะครับ ก็จะเป็น lobster ทำมันทำได้สามอย่างนะเขาทำริซอตโต้ทำอะไรบ้างเมื่อกี้ลืมไปแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนอันรายการอื่นๆก็จะต้องใช้บัตรนี้นะครับ เช่นไปสั่งฟัวกราไปสั่งอะไรก็ตาม special เราก็จะใช้บัตรนี้ยื่นให้เขา เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
น้อง save ให้
ครับ
ให้ได้เลย
โอเคครับ เนี่ยกินกับซีฟู้ดเนี่ย โอ้หมูกรอบ อันนี้คืออะไร scallop อ๋อ ต้องเอาบัตรมาใส่ในนี้ อันนี้ริซอตโต้ lobster นี่เป็นฟัวกราเป็นสลัดนะ มีหอย แล้วก็อาหารญี่ปุ่นของขนมหวานตอนจบนะครับ อ๋อ อันนี้ก็เอาบัตรมาใส่ได้จะเอาอันไหน อันนี้ pork chop lamb นะ อันนี้ก็ lobster เราไม่ได้หยอดบัตรมานะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เป็นแซลมอนกับทูน่านะครับ นะแล้วก็จานนี้เมื่อสักครู่นี้คือฟัวกรา lobster ริซอตโต้
เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน grilled lobster นะครับ อาหารเริ่มมาแล้ว ชิ้นที่สี่นะเราจะได้คนละสองชิ้นนะครับหนึ่งตัวพอดีก่อนนะครับ แล้วก็มีฟัวกราอีกสอง scallop อีกสองแล้วก็ pork chop อีกหนึ่งนะครับ เป็นสเต็กนะครับ แล้วก็ lamb อันนี้เป็นหมูกับชีสทานไปนะครับ lobster นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะสเต็กก็ดี ฟัวกราก็ดี pork chop ก็ดีนะครับเมื่อกี้เราสั่งอะไรอีกมี lamb อีกนะแล้วก็หมูกรอบนะครับ อาหารญี่ปุ่น ผมว่าทุกอย่างอร่อยมาก คุ้มกับราคามากๆนะครับ ถ้าใครสนใจมาอยู่แถวไหน อยู่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ราชดำรินะครับ อยู่ตรงข้ามกับสนามกอล์ฟสนามม้าฝรั่งนะครับ อยู่ในโรงแรม The Saint Regis นะครับห้องอาหาร Viu นะแล้วลองมาชิม